ในทุกค่ำคืน เราทุกคนต่างเดินทางเข้าสู่โลกที่ไร้เหตุผล นี่คือจักรวาลความฝันของฉัน พื้นที่ที่ความจริงและความฝันบางทีก็แยกกันไม่ออก วันนี้ขอเสนอตอน ดีลลับวาฬและทางเลือกสุดท้ายของซามู
ในวันที่ท้องฟ้าหม่นและลมเย็นเฉียบพัดผ่านเมืองใหญ่ ซามูชายหนุ่มผู้เคยเชื่อมั่นในแรงของตัวเอง ยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของความฝัน ธุรกิจที่ทุ่มเททั้งชีวิตพังลงในชั่วพริบตา เขาเดินอย่างไร้จุดหมาย หัวใจเหมือนถูกดูดกลืนไป กับความว่างเปล่า กระทั่งเขาสะดุดกับโชว์รูมรถเก่าโทรมหลังหนึ่ง ป้ายสีซีดแทบมองไม่ออกว่าเคยเขียนว่าอะไร และเมื่อสายตาสอดไปถึงประตูลับบานหนึ่ง เขาก็รู้ทันทีว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในห้องโถงมืดสลัว วาฬตัวมหึมาในชุดสูทดำสนิทนั่งรออยู่ ข้อตกลงถูกเสนออย่างเรียบง่าย แลกเปลี่ยนทุกอย่างที่ซามูมี กับความสำเร็จที่จะได้มาอย่างง่ายดาย ซามูตอบรับข้อเสนอด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง วันต่อมา ซามูเดินกลับมาที่โชว์รูมเดิม ราวกับถูกพันธนาการด้วยสายใยที่มองไม่เห็น ทุกอย่างวนซ้ำ ราวกับโลกทั้งใบกำลังบอกว่า ข้อตกลงนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาได้กลิ่นเศษเนื้อจระเข้ตุ๋นหอมกรุ่นลอยมาตามสายลม ของหายากที่ใครคุมได้ก็เหมือนครองตลาดทั้งเมือง ข้างทาง ป้ายราคาคริปโตผันผวนขึ้นลงไม่หยุด ราวกับมีใครบางคนกำลังกุมอำนาจเหนือทุกอย่างอยู่ในเงามืด
แต่เบื้องหลังความสำเร็จ เงามืดก็เริ่มไล่ล่าเขาอย่างเงียบงัน เสียงวิทยุของเจ้าหน้าที่แว่วมา เป้าหมายเริ่มเคลื่อนไหวและอาจอันตรายเกินกว่าควบคุม ซามูเริ่มตระหนักว่า ตนไม่ได้เป็นผู้ลิขิตโชคชะตาอีกต่อไป เขาเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง บนกระดานที่ใครบางคนกำลังเล่นอยู่ และเมื่อทุกอย่างเริ่มบีบเข้ามา ซามูเลือกเบนเส้นทางของตัวเอง เขาพาเพื่อนๆมุ่งหน้าสู่ห้องสมุดเก่ากลางเมือง ในความเงียบสงบของห้องสมุดเก่า แสงแดดอ่อนลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้ ฝุ่นละอองลอยฟุ้งกลางอากาศ ซามูเดินช้าๆผ่านชั้นหนังสือเก่าเหลืองกรอบ และในวินาทีนั้น เขาเหมือนมองเห็นเงาของตัวเอง ซ่อนอยู่ในบรรดาหนังสือเหล่านั้น เรื่องราวของผู้คนที่เคยเลือกทางลัด เคยแลกทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ สุดท้ายกลับหลงเหลือเพียงเงาอันเงียบงันในประวัติศาสตร์ ซามูนิ่งมองบันทึกเหล่านั้นอยู่นาน เพิ่งตระหนักว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นั้น ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นบททดสอบ ที่มีคนมากมายเคยพ่ายแพ้ ยามเย็นซามูกลับถึงบ้าน กลิ่นต้มยำหอมกรุ่นลอยมาต้อนรับ ที่โต๊ะอาหาร อากงนั่งนิ่ง มือหนึ่งลูบตาขวาที่เริ่มพร่าเลือน ลีโอนั่งก้มหน้าเงียบงันด้วยภาระที่ถาโถม แม้จะไม่เอ่ยคำใด แต่บรรยากาศรอบโต๊ะกลับบอกได้ทั้งหมด ปัญหาที่บ้านไม่ใช่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของข้อตกลงที่ไม่มีวันหวนกลับ ซามูจะเลือกเส้นทางใด หรือทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่แรก ติดตามตอนต่อไปได้ที่ EP เศษ5/2 เมื่อความโลภพาเขาเดินสู่ปลายทางแห่งความพินาศซามูจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร